อ่ะนะครับก็ FC เนาะคุณสุวรรณยาจากประเทศฟินแลนด์เนาะ นี่
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
พตจากประเทศฟินแลนด์เนาะครับเนาะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังสสิทธิเมยะมะนาโควิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
อีหยังนี่ว่าอีหยังกัน
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้โอ้วันวาเลนไทน์ดีโอ้อันนี้คือนางรำทักทายกันใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
โอ้นางรำทักทาย
จำปาดงเก้า
ใช่ครับ นางรำรอบนี้ก็คือ 18 นางรำเนาะ18 นางรำครับ รอบแรกก็คือ 59 อันนี้คือ FC พอต่อเนาะไอคุณสุวรรณยาหรือว่าพี่อุ้มจากประเทศฟินแลนด์ ก็ประสานงานมาหาผมตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์ มาจากกาฬสินธุ์เพิ่นมา อันนี้ก็คือคุณสุวรรณยาเนาะหรือว่าพี่อุ้มจากประเทศฟินแลนด์นะครับเนาะนี่ คุณสุวรรณยาหรือว่าพี่อุ้มเนาะจากประเทศฟินแลนด์นะครับเนาะให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดประสานงานมานะครับเนาะอันนี้จะมารำขอพรเนาะครับเนาะหรือว่ารำแก้บนด้วยแก้บนเนาะทั้งรำแก้บนทั้งรำขอพรด้วยแหละวันนี้นะพร้อมกันเลย อ๋อ <laughs> อ่ะนี่ครับเนาะ อันนี้ลำแก้บนแล้วก็ลำขอพรภายในวันเดียวกันเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราต่อไปก็คือนางรำจำปาดงทีนี้นะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นยอบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่
เอาอย่างนี้แบบ ลำแล้วก็เหมือนน้องโฟกัสแล้วก็เพลงสุดท้ายแล้วก็ลำอ้อม แล้วก็ให้พี่อุ้มอยู่ตรงกลาง
เอาเพลงตัวสุดท้าย
เอาตัวสุดท้ายเนาะ
อ๋อโอเคโอเคได้
เพราะว่าคือเราลำคือเราจะลำสามเนาะแล้วเพลงสุดท้ายก็อ้อมพี่อุ้มเนาะ
เพลงที่อ้อมเนาะ
ประชุมด่วนนะครับเนาะนางรำจำปาดงเรียกประชุมด่วนนะครับเนาะ นี่ ดูท่ารำเนาะ <laughs> เรียกประชุมด่วนเลย นางรำจำปาดงจะเซอร์ไพรส์ FC เนาะจะเซอร์ไพรส์ FC ครับเนาะกำลังประชุมด่วนนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดอยากให้เซอร์ไพรส์ FC นะครับเนาะในที่มานางรำจำปาดงเรียกนางรำประชุมด่วนเลยนะครับเนาะโอ้โหดูท่ารำด่วนเลยนี่ จากประเทศฟินแลนด์นะครับเนาะวันนี้มารำถวายพ่อปู่ปริจิตรนาคราชทางบ้านจำปาดงเลย ก็คือ FC พตจากประเทศฟินแลนด์นะครับเนาะคุณสุวรรณญาเนาะหรือว่าพี่อุ้มมารำถวายพ่อปู่ปริจิตรนาคราชทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะ FC อยากรำร่วมกับนางรำบ้านจำปาดงนะครับเนาะเพื่อจะรำถวายพ่อปู่ปริจิตรนาคราชของเรานะครับเนาะ FC พตจากประเทศฟินแลนด์นะครับเนาะคุณสุวรรณญานะครับเนาะหรือว่าพี่อุ้มเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกัน นางรำจำปาดงจะเซอร์ไพรส์ FC พตกันรำแบบไหน เรามาดูกันครับ FC
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนาพรในว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ขอพร โอ้ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโพพร้อมดอกพร้อมกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไท
เฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยโนฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
อ่าโอเค <laughs>
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเหมือนจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินขวาห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเรนะ ชยะชยาปาริจิตนาคราชา ขอน้อมกายยกมือไหว้ราชนาโค ผู้มีมหาลาโภนมนาโคผู้มีลาภใหญ่ หลานขอบูชานาคราชาผู้สิทธิใจ สัพพะเตโชยิ่งใหญ่ขอถวายมาลัยพวงน้อย2565ผ่านมาได้เป็นปีใหม่ ขอผู้โปรดช่วยให้ได้มีใจสมหวังอยู่ดี มีอุปสรรคทางกายทางใจหลายปี ขอพึ่งบุญบารมีปีนี้ให้อยู่สบาย ขอผู้โปรดช่วยผู้ป่วยกำลังรักษา ดลใจให้หมอจัดยาถูกโรคาให้หายหมดไป ลูกหลานศรัทธาพึ่งพาบารมีปีใหม่ ขอให้สำเร็จลงได้ด้วยหัวใจเลื่อมใส ศรัทธา 2565ผ่านมาได้เป็นปีใหม่ ขอผู้โปรดช่วยให้ได้มีใจสมหวังอยู่ดี มีอุปสรรคทางกายทางใจหลายปี ขอพึ่งบุญบารมีที่ไม่นี้ขอให้สบาย ขอผู้โปรดช่วยผู้ป่วยกำลังรักษา ดลใจให้หมอจัดยาถูกโรคร้ายหายหมดไป ลูกหลานศรัทธาพึ่งพาบารมีปีใหม่ ขอให้สำเร็จลงได้ ด้วยหัวใจเลื่อมใส ศรัทธา
เนี่ยค่ะจ๋า